โอ้ สร้างบ้านเสร็จตอนคืนพอดีเลย เฮ้ย เสียงแมงมุมนี่ เสียงซอมบี้ด้วย หวังว่าคงจะไม่มีตัวอะไรพังเข้ามาได้นะ โอเค บ้านเราตกแต่งสวยหรูเรียบร้อยแล้ว อืม เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ ประตูเปิดได้ไง ไม่มีตัวอะไรเข้ามาใช่ไหม ต้องรีบปิดก่อน โอเค สงสัยแค่ลมพัดน่ะ วางบล็อกไปด้วย เอาสิ ถึงจะเข้ามาได้แต่ก็ไม่สามารถพังบล็อกหินมาได้หรอก โอเค เตียงโอเคทุกอย่างพร้อม ได้เวลานอนแล้วสินะ ก่อนอื่นต้องดับ เอ่อ ไฟก่อน แล้ววางไว้ตรงนี้ เออ จะได้หายง่าย อืม นอนดีกว่า เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย มันไม่ปกติแล้ว เฮ้ย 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 เสียงอะไร ประตูเปิดได้ไง เกิดอะไรขึ้น หยุดนะ อย่าทำอย่างนี้นะ ไม่มีตัวอะไรเข้ามาใช่ไหม ซอมบี้ไม่มีใช่ไหม โอ้รีบปิดประตูก่อน เฮ้ย วางบล็อกหินไว้แล้วนี่ มืออย่างนี้ต้องจุดไฟก่อนเพื่อที่จะมองเห็น ไม่จุดไฟไม่ได้แล้ว โอเค เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ตัวอะไรพังเข้ามา ไม่มีตัวอะไรอยู่ในบ้านนี้ใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม รีบคืนกระจกก่อนปึ๊บ โอเค โอเค เราซ่อมกระจกแล้ว โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยดี ผมว่าคืนนี้มันไม่ดีแน่ๆเลยอะ รู้สึกแย่จัง เฮ้ย อะไรเอ้ย ก็ต้องขอขอบคุณ Animation by Fast Code นะที่ทำให้เราได้พากย์คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็กดลิงก์ใต้ description เลยเป็น Original นะครับ ก็กดไปดูคลิปอื่นๆของ Fast Code ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้จบนะ อย่าลืม Subscribe กันด้วยล่ะ บ๊ายบาย